I can see your voice.
กลับสู่รายการ I Can See Your Voice Thailand นักร้องซ่อนแอบ
ยังไงตอนนี้
ยังไม่พลาดเลยครับ เอาคนเสียงเพี้ยนออกไปได้ 2 คน
ตอนนี้ซุปตาเริ่มเพี้ยนเพี้ยนแล้วนะครับผม โอ้
เริ่มไม่ไหวเริ่มสับสน เข้าสู่การค้นหาในรอบที่ 3 ครับ จับผิด lip sync นักร้องปริศนาทุกหมายเลขจะได้ lip sync 1เพลงครับ ถ้าเป็นนักร้องเสียงเพราะจะ lip sync เสียงตัวเอง แต่ถ้าเป็นนักร้องเสียงเพี้ยนจะ lip sync เสียงของคนอื่นครับ
ครับผม
นักร้องปริศนาหมายเลข1 lip sync ครับ
Look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. Look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do.
อย่าบังสิ
เฮ้ย
บัง ยืนบัง
เฮ้ย ดูดีอะ
ตอนยืนดูนิ่ง ๆ นะ พอตอนร้องเอวดีมากเลย นี่เราตั้งใจดูครูอ้วนก็ยืนบังอยู่ได้โคตรน่ารำคาญ
โอ้โห
เราพยายามตั้งใจว่า
ขอโทษ
ผมว่าเป็นคนมี groove มี step
ครับ
แล้วก็เนื้อเสียงผมว่าเนื้อเสียงเหมือนปนัดดาเลย
ครับ
ผมว่าเนี่ยแฟนคลับตัวจริง เพราะแน่นอน
คือทายว่าเพี้ยนมาตลอดฮะ แต่พอเขาโชว์ปุ๊บก็คือพลิกเลยอะหน้ามือไปหลังมือเลย พอเขาแบบว่าพอดนตรีมาตอนแรกเขาเฮ้ยจะท่าไหน พอขึ้นโอ้แรกปุ๊บนี่คือแบบพริ้วมาก แต่บอกเลยนะครับสำหรับเบอร์หนึ่งแล้ว ความพริ้วของคุณยังไม่ได้ครึ่งของผู้หญิงคนนี้ฮะ
ใครครับ
นั่งอยู่ตรงนี้ไงฮะอ่ะดนตรีมาฮะ อ้าวอ้าวอ้าว
โอ้โหท่า
พลิ้วหน่อย
โอ้โหท่า โอ้โหท่า
เร็วอีกเร็วอีกเร็วอีก
ตายแล้วแม่ผมโอ้ตายตายตาย
เร็วพาไปโรงพยาบาลแล้ว
ตาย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 
ไม่ชอบเต้นนะ เดี๋ยวนี้มันไม่ถนัดแล้วนะ
หรอ เฮ้ย
ยังไม่มาห้ามกูอีก ใจคอมจะให้หัวกูหลุดเลยเหรอ
มีกรอะไรอีกไหมมีกรอะไรฝากถึงนักดนตรีไหม
ไม่มีกรเต้นแล้วเหนื่อย
แต่อย่างที่บอกครับว่าพลิกเลยหน้ามือไปหลังมือเลยเพราะว่าทุกจังหวะลงหมดเลย อ้าวมาดูมาดูมาดูไม่ดูก็ไม่ต้องดูอยากจะดูก็เข้ามาดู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 อะไรดู
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ไม่เต้นด้วยกันเหรอ
เมื่อกี้บอกเหนื่อยไง
อ๋อเหนื่อยเหนื่อย
เมื่อกี้บอกเหนื่อยไง เพราะแน่ๆครับ
เพราะแน่
ผมสังเกตดูว่าตอนที่เขาจบอะครับเขาจบ คือมันเป็น
ดนตรีมาลองดูท่าจบ
มาดูมาดูมาดู
เดี๋ยว
หายใจแรงหายใจแรง
ก็คือดูจากท่าอย่างเงี้ยคือมันเป็นคนต้องชอบฟังเพลงแบบฮิปฮอป R&B เมืองนอกคือแบบว่า อย่างเงี้ยผมว่าน่าจะเป็นนักร้องเสียงเพราะครับ
คือบุคลิกอะไรต่างๆนานาสายตาอะไรเงี้ยน้องเขามั่นใจมากค่ะแล้วเราก็มั่นใจว่าน้องเขาจะต้องเป็นสาวที่แบบเอ้ยแซบมีลีลาแต่ไม่คิดว่าเฮ้ย
ถึงขนาดนี้
จะเผ็ดขนาดนี้ ขอไว้ดูต่อ
ดูต่อเก็บไว้
เพราะค่ะ
เพราะครับ นักร้องปริศนาหมายเลข2ลิปซิงครับ
นั่น
เก็บเอาไว้ก่อนคำว่าลาก่อนเสียงไว้สากอนคนดีของอาย ตะกี้ตะกอนฮักกันซ้ำใดอยากให้รองตรองดูจักข้าวเก็บเอาไว้ก่อนคำว่าลาก่อนเสียงไว้สากอนอย่าด่วนอย่าเฝ้า บ่ต้องปากันฮักกันคือเก่าให้เป็นคือเก่าไอ้ขอให้เจ้ากลับคำสาลา
คือเพลงที่เขาร้องเก็บเอาไว้ก่อนเก็บเอาไว้ก่อนเนี่ยคือเขาร้องให้กับพี่ผัดไทยเลยนะ
ทำไม
เขาร้องเขาบอกเก็บเอาไว้ก่อนเก็บเอาไว้ให้ครบ100 วันก่อน นี่คือ
ไม่ใช่ศพ
เขาร้องให้แม่ คือยังไงอย่างนั้นเลยเห็นภาพแรกยังไงภาพตอนนี้คืออย่างนั้นเพราะฉันผิดเพี้ยนไปไม่ได้เลยฮะเพราะฮะ
ครูเห็นจริงๆเขาหันมาบอกหนึ่งดูสิ ก็เมื่อกี้ที่เขาร้องอ่ะเก็บเอาไว้ก่อนอ่ะแสดงว่าคนเนี้ยเสียงร้องมีของจริงๆเพราะตอนนี้เขาร้องคำว่าเก็บไว้ก่อนเขาทำไงรู้ไหม
ทำอะไร
เก็บเอาไว้ก่อน แล้วหัวน่ะ
หนึ่งนะหนึ่งนะ
หัวนี่หันมาสะกิดเลย
ถ้าอาจารย์หักกันเองขนาดนี้แล้วก็
หมายเลข2เพราะค่ะ
เพราะครับ
เห็นเหมือนกันพยายามจะดูเพราะว่าเพลงที่ร้องอ่ะมันมีลูกเอื้อน แล้ว น้องเขาอะกระดอกกระดอกกระดอกแบบ
กระดอกกระดอกกระดอก
ใช่ใช่
อะไรอะไร
เดี๋ยวก่อนคิดออกมาเป็นคำพูดที่เราบอก
อันเนี้ยไม่น่าจะ
ลูกคอ
ลูกคอลูกคอ
มันมาเป็นแบบ งึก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 อย่างนี้เลยอ่ะเพราะฉะนั้นนัดว่าเพราะ
คิดว่าเพราะนะครับ
เพราะนะครับ
นักร้องปริศนาหมายเลข4 ลิปซิงครับ เป็นเพลงที่หน้ากากเต่าใช้บนเวที The Masked Singer ด้วย
เพลงที่เขาร้องก็นี่ร้องให้กับ กรรมการที่นั่งอยู่ตรงนี้
ยังไงฮะ
ไม่ได้ฟังเหรอฮะ
ยังไงฮะ
แบ่งแบ่งแบ่ง มากันหมดเลยนะทางคุณลุงและคุณป้ามากันหมดเลยนะทางคุณยาคุณยายมากันหมดเลยนะ ทางคุณอะไรอะ
วิเคราะห์หมายเลข4ครับพี่นุ้ย
แน่นอนฮะเพราะฮะ
เพราะครับ
อ้นมีความรู้สึกว่าเวลาที่เขานำเสนอออกมาน่ะ มันเป็นเหมือนกับเป็น pattern อะ เป็นก้อนก้อนก้อนทั้งการเต้นและการร้องถ้าร้องเพราะ แนวนี้ก็ไม่ใช่แนวของเขา แต่ด้วย การความรู้สึกอะมันโอนเอียงไปในเรื่องของว่า เพี้ยน
คือว่า เขามีเนื้อเสียง
ครับ
แล้วที่เป็นเอกลักษณ์วิธีการออกเสียงวิธีการอะไรที่มันเป็นเอกลักษณ์นะคะ
ที่เราจับได้ก็คือเสียงขึ้นจมูก
ใช่ใช่แต่ว่าอย่างหนึ่งคือ เพลงที่เอามาร้องวันนี้ อาจจะไม่ใช่ทางของเขา เอา
เพี้ยน
นักร้องปริศนาหมายเลข5ดูให้ดีครับลิปซิงค์ครับ
こんなこといいな、できたらいいな、あんな夢こんな夢いっぱいあるけど、みんなみんなみんな叶えてくれる不思議なポッケに叶えてくれる空を自由に飛びたいな。はい、タケコプターアンアンアンとっても
เฮ้ยยากเว้ย เพลงโดเรมอน
เฮ้ย
ขาเกคัต
คือแบบ ลองแล้วใช่เลยอ่ะ
ผู้ชายอบอุ่นนะ
ใช่เลยอะฮะ
บอกขึ้นมีเซอร์ไพรส์อะ
ฮะ ใช่อะโนบิตะฮะตัวจริงอะฮะเพราะฮะ
น่ารักมากเสียงเขาบุคลิกเขาไม่มากไม่มาไปกว่านี้ก็ประมาณนี้ถ้าเขาจะมาเซอร์ไพรส์หญิงสาวของเขาก็จะประมาณนี้แหละร้องเพลงเพราะค่ะ
เพราะครับ
ตอนนี้มันวัดที่เสียงกับเพลงกับท่าเต้นไม่ได้แล้ว ต้องเอาทฤษฎีเดิม
อะไร
วิธีการจับไมค์ผมว่าจับไมค์เขาไม่ใช่
ไม่เราว่า
ไม่น่า
เพี้ยน
พี่
หนึ่งว่า
เพี้ยนครับ
ใครว่าเพราะอีกไหมฮะ
เพี้ยนเพี้ยน
อ่ะพี่ผัดกับพี่ก๊อฟว่าเพราะหรือเพี้ยนครับ
เราว่าเพี้ยน
เพี้ยน3คน
ก๊อฟว่าเพี้ยนไหม
เพราะคือครูอ้วนกับพี่นุ้ย
เพราะฮะเพราะฮะครู
สามเสียงเพี้ยน2เสียงเพราะวัดหรือเปล่า
สักหน่อยไหม
วัดหรือเปล่า
สักหน่อยไหมฮะ
ตายแล้ว
เอาง่ายๆก็ได้พี่เอาง่ายๆเอาแบบว่าถ้าเพี้ยนก็ถือซะว่าเราไม่เอาทาน นะฮะถ้าสมมติมันผิดไปจากที่เราพูดไปถือว่าเราไม่ได้เรื่องไม่เอาทานเพราะฉะนั้นวันนี้
เราไปเอาอะไรดี
เอาถ่านมาทากันฮะ
เอาถ่านมาทา ถ่านสีดำๆเนี่ยนะ
ถ่านดำๆเลยนะ
ฮะ
เพราะหรือเพี้ยน
พี่ก็จะรู้วันนี้ว่านัดรักพี่แค่ไหน
สุด โอ้ละครเวทีก็มา
เชื่อครู
สรุปว่า
และ
ถ้าโดน
จะโดน
เอากับเขาด้วยป่ะ
ไปกับครูกับอยู่ด้วยกันเลยนะ
ไป
นักร้องปริศนาหมายเลข7ลิปซิงครับ
เฮ้ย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 โอ้โห
ก็ถูกใจอีกแล้วมันอดไม่ไหวใจแตกอีกแล้วสกัดยังไงก็เอาไม่อยู่ควบคุมไม่อยู่ มันโอ้โห สักทุกรายบาดใจอีกแล้วมันอดไม่พ้นใจหล่นอีกแล้ว ขนาดไกลๆมือไม้ก็สั่น ก็มันจะละลาย ถ้าหากละอายใจ ได้ไหมช่วยไปน่ารักไกลๆหน่อย
คือก่อนจะวิเคราะห์เนี่ยนุ้ยขอย้ายที่ก่อนได้ไหมฮะ
ทำไม
ขอไปนั่งตรงนู้นก่อนได้ไหมฮะ
ทำไมอ่ะ
เขาบอกว่าให้ไปน่ารักไกลๆอะฮะ คิดเหมือนแม่เลยอ่ะ
ใครแม่มึง
ตาย
แล้ว
อ้าว
อยู่กันมาตั้งนาน
ทำไมอ่ะอยู่ดีจะมาแตกหักกันแม่
ทำไม
อยู่กันมาตั้งนาน
ทำไมอ่ะเราก็มาด้วยกันน่ะ แม่เป็นอัลไซเมอร์ป่ะ ไม่เชื่อสกายเลยอ่ะเพราะสกายดูแบบเยอะและเยอะเกินไปแต่รถถังโอเคเพราะฉะนั้นก็เลยมีความรู้สึกว่าเพี้ยนฮะ
น้องสกายอ่ะทำให้เรารู้สึกว่า ใช่เหรอ เพี้ยนแล้วกันค่ะ
เพี้ยนทั้งคู่หรือมีคนไหนเพราะคนไหนเพี้ยน
คนหนึ่งเพราะคนหนึ่งเพี้ยน
ตัดสินใจเลยครับว่าคุณจะคัดใครออกสองหมายเลขครับ
ลุ้นนะฮะไม่รู้ว่าหมายเลขใดนะครับอยู่ในความคิดของคุณปนัดดา
กองเชียร์ส่วนใหญ่จะบอก5กับ7คัดใครออกครับ
หมายเลข7และ4
หมายเลข7ครับ และหมายเลข4ครับ นักร้องปริศนาหมายเลข4ผมขอฟังเสียงคุณ
ถึงยังไงหนูก็ยังจะเป็นแฟนคลับพี่ปนัดดานะคะ
เสียงลอยอ่ะเพี้ยน เพี้ยน
เอาแล้ว
ความรู้สึกอะมันโอนเอียงไปในเรื่องของว่า เพี้ยน
เพลงที่เอามาร้องวันนี้อาจจะไม่ใช่ทางของเขา เพี้ยนเพี้ยนเพี้ยน
And who do you think you are? Run around leaving scars, collecting your jar of heart. And who do you think you are? Run around leaving scars, collecting your jar of heart, and tearing love apart. You're gonna catch a cold from the ice inside your soul. So don't come back for me. Don't come back at all. And who do you think you are? Run around leaving scars, collecting your jar of heart and tearing love apart. You're gonna catch a cold from the ice inside your soul. Don't come back for me.
Don't come back at all. Who do you think you are? Who do you think you are? Who do you think you are?
แนะนำตัวครับเป็นใครมาจากไหนครับ
สวัสดีค่ะ มาเชลวิชริยาตรังคสมบัตินะคะ อายุ 20 ปีค่ะ ตอนนี้เป็นนักร้องอิสระค่ะ แล้วก็ทำ cover ใน YouTube ค่ะ ชื่อว่า The Broses นะคะ
อ๋อ นี่ แล้วคุณพ่อคุณแม่หรือใครเป็นนักดนตรีไหม
เป็นทั้งครอบครัวเลยค่ะ
นั่นไง ให้กอดหนึ่งที
ขอโทษทีนะลูก
โอ้ศิลปินที่ชื่นชอบเนาะได้กอดดีใจแล้วดีใจ นักร้องปริศนาหมายเลข4เป็นนักร้องเสียงเพราะ
ขอบคุณมากครับมาเชล
นักร้องปริศนาหมายเลข7ผมขอฟังเสียง คุณ
ผมต้องเป็นผู้ชายแบบไหนครับ
ถึงจะมีโอกาสได้ยืนร้องเพลงข้างๆพี่อะครับ
เสียงเหมือนกันเป๊ะเลย
เสียงโทนเดียวกันเลยอ่ะ
เพราะสกายดูแบบเยอะและเยอะเกินไปแต่รถถังโอเคเพราะฉะนั้นก็เลยมีความรู้สึกว่าพี่อันฮะ
น้องสกายอ่ะทำให้เรารู้สึกว่า ใช่เหรอ เพี้ยนแล้วกันค่ะ
When I see your face, there's not a thing that I will change. When I see your face, there's not a thing that I will change. Girl, you're amazing, just the way you are.
คนหนึ่งเพราะคนหนึ่งเพี้ยน
Just the way you are. And when you smile, the whole world stops Dance, dance for a while, 'cause girl, you're amazing, just the way you are, the way you are, the way you are. Girl, you're amazing, just the way you are.
แนะนำหน่อยว่าแต่ละคนเป็นใคร
เริ่มจากฝั่งผมแล้วกันนะครับ คุณสกายก่อนเลยครับแนะนำตัวครับ
ชื่อสกายนะครับนนทกรสมยานนทนากุลครับ อายุ 25 ปีครับ จบการศึกษาจากนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ เคยเล่นละครเวทีอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ตอนนี้เป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินครับ
เป็นสจ๊วตจริง
ๆ แต่สจ๊วตเป็นทั้งคู่มาถึงรถถัง
ครับสัตพัฒน์รัตโนไทยครับ ชื่อเล่นชื่อรถถังอายุ 25 ปีครับ ตอนนี้เป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินเหมือนกันครับ
ๆ โอ้โห ข้อมูลจริง
จริง ๆ วันนี้ทั้งสองท่านจะต้องบีบินนะวันนี้ก็แลกกันกับเพื่อนๆอะไร
เขาแลกคิวแลก flight
แลก flight กันได้
ใช่ไหมครับพลาดไปนะครับ นักร้องปริศนาหมายเลข7เป็นนักร้องเสียงเพราะ
ขอบคุณสองหนุ่มครับ
น่าเสียดายจริง ๆ ครับ คุณปนัดดา คัดเสียงเพราะออกไปพร้อมกันถึง 2 หมายเลข คือหมายเลข 4 คุณมาแชล และหมายเลข 7 คุณสกายและคุณรถถัง เหลือเพียง 3 หมายเลข และสุดท้ายคุณปนัดดาจะเลือกใครช่วงหน้ารู้กัน